นักเรียนลั่วฟานชนะในรอบที่หนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามสูญเสียสิทธิ์ในการเสนอหัวข้อการแข่งขันรอบที่สองจะต้องสุ่ม เลือกได้เลยผู้ท้าชิง อะไรนะลั่วฟานจับได้ไพ่ตายแน่เหรอ โอ้เซียเคอเออร์ที่อ่อนโยนน่ารักแต่บนสนามหมากรุกเธอได้รับฉายาว่าปีศาจหมากรุกแห่งฮาปี้ เธอได้เข้าร่วมการแข่งขันหมากรุกตั้งแต่เด็ก ทั้งโรงเรียนนี้ไม่สิ ทั้งเมืองเอสนี้ไม่มีใครสู้เธอได้ เรื่องหมากรุกนะฉันไม่ได้เป็นห่วงนายหรอกนะ แต่เป็นห่วงก็คือนายเห็นเซียเคอเออร์เมื่อไหร่นายจะเสียสติทุกที นี่ฉันเป็นคนแบบนั้นที่ไหนกันล่ะ ฮ่า ที่นี่แหละ วางใจเถอะองค์หญิง ฝั่งสีแดงเซียเคอเออร์เริ่มก่อน ถึงยังไงเราเองก็ต้องตั้งใจ โอ้ปกติดูเป็นคนเงียบๆ แต่พอมาเล่นหมากรุกก็ดุทันทีเลยนะเนี่ย โอ้แต่ฉันเองก็มีแผนเหมือนกัน ฮะ นี่มันสมกับเป็นโลฟานเลย1 ชั่วโมง 40 นาทีต่อมา เซียเคอเออร์ถูกไอเด็กใหม่นั่นไล่ต้อนจนหมดทางแล้วสินะ ปีศาจหมากรุกแห่งฮาปี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะเก่งขนาดนี้ ไล่ต้อนเราจนตอกได้ ไม่ยังมีโอกาสที่จะพลิกวิกฤตอยู่ เซียเคอเออร์เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรเล่นต่อเถอะ เออ เธอดูไม่ค่อยสบายนะ เป็นแบบนี้ต่อไปเธอคงเป็นลมตกเก้าอี้แน่นอน ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะ 30 นาทีต่อมา เซียเคอเออร์เป็นฝ่ายชนะ เฮ้ยเห็นแล้วยังล่ะไอเด็กไหม ชนะแล้วสมกับเป็นปีศาจแห่งหมากรุกเลย นี่แหละฤทธิเดชของห้องคิง เฮ้เฮ้ไม่ใช่สิ ก้าวสุดท้ายของลั่วฟานนั่นมันอะไรกัน ทำไมนายถึงทำแบบนี้ ถึงฉันจะอยากชนะสักแค่ไหน แต่การแข่งขันจะสำคัญไปกว่าร่างกายของเธอได้ยังไงกันล่ะ ไม่คิดเลยว่าลั่วฟานจะละเอียดอ่อนขนาดนี้ เซียเคอเออร์เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอรู้สึกว่าเธอจะไม่ค่อยสบายนะ พาเธอไปห้องพยาบาลก่อนเถอะ ไม่เป็นไร ฉันจะรอดูการแข่งขันรอบต่อไป แต่อีลั่วฟานนี่ที่กับเราไม่เห็นจะไว้หน้ากันบ้างเลยนะ ที่กับเซี่ยเคอเออเป็นหนังคนละม้วนเชียวนะไอ้ผู้ชายหน้าหม้อเอ้ย ลั่วฟานชนะ1แพ้1รอบสุดท้ายเป็นการตัดสินว่าเขาจะได้เป็นดาวแห่งการเรียนดวงใหม่หรือเปล่า ผู้ท้าชิงรอบต่อไปลั่วฟานปะทะ เจ้าเย่เหยียน โห แค่นี้เองอะนะ ไม่ถึง2 นาทีก็ตอบได้แล้วละ2 นาทีเธอยังอ่อนแอเกินไป ถ้าอย่างนั้นขอให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเขียนคำตอบบนกระดานได้เลย เสร็จแล้ว โห1 นาที 42 วิ สมกับเป็นตัวท็อปอันดับ2ของฮาปี้เลย มันแน่อยู่แล้วสิ ฉันน่ะเป็นเทพคณิตศาสตร์ตั้งแต่เด็กแล้วนะ นายเด็กใหม่เห็นพลังของฉันหรือยังล่ะ เอ๋อะไรนะ อ่ะนายเองก็ตอบได้งั้นเหรอ สงสัยว่าต้องทำโจทย์เพิ่มแล้วสินะ ข้อนี้นะ ฉันน่ะหาได้ตั้ง3วิธีเชียวนะ แฮ่ อะไรกัน หาคำตอบออกมาได้4วิธีในเวลาสั้นๆเนี่ยนะ ไม่จริง ถึงกับทำให้ฉันพ่ายแพ้ได้ ฉันประเมินนายต่ำเกินไปจริงๆล่ะฟาน แต่ฉันเองก็ดีใจนะที่ได้แข่งขันกับนาย ต่อไปนี้ก็ฝากตัวด้วยนะ ดาวแห่งการเรียนคนใหม่ มาพยายามสุดความสามารถเลยก็แล้วกัน เอาล่ะ งั้นฉันขอประกาศให้นักเรียนล่อฟานได้รับฉายาดาวแห่งการเรียนด้วยการชนะคะแนน2 ใน 3นะจ๊ะ จิไอ้เจ้าเด็กใหม่นั่นกล้าดียังไง ก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ อย่าทำตัวโอดเบ่งไปเลย เฮ้ย กล้าจับมือกับเสี่ยวเย่งั้นเหรอ แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร เฮ้อ องค์หญิง เป็นยังไงบ้าง ภารกิจดาวแห่งการเรียนสำเร็จอย่างงดงามเลยใช่หรือเปล่า ฮ่า สำเร็จอย่างงดงามงั้นเหรอ อีงดงามบ้านป้าสิ โอ้ย ดาวแห่งการเรียนภารกิจล้มเหลว อ้าว ทำไมล่ะ นี่นายน่ะไม่อ่านเงื่อนไขของภารกิจให้ละเอียดเลยงั้นเหรอ เฮ้ย พิสูจน์ให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าคุณนั้นไม่ใช่คนธรรมดาชนะด้วยท่าทีที่ไม่เยแส ฉันชนะ2 ใน 3มันก็ธรรมดาเกินไปสินะ เพราะเห็นหน้าเซี่ยเคอเออหมดสติสตังก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ โอเคโอเค ฉันจะยอมรับการลงโทษก็ได้ เฮ้ สล็อตงั้นเหรอ นี่คือการลงโทษของฉันงั้นเหรอ เฮ้ไม่ใช่ คันโยกคันโยกสิ มันจะสุ่มการลงโทษของนาย ใส่ชุดผู้หญิงเต้นท่าแมวเหมียว2 ชั่วโมง ใช้เครื่องดัดเสียงจีบหนุ่มในเกม COS เป็นแม่มดน้อยโดเรมี ไปถ่ายรูปกับคนในเมือง 20 รูป สารภาพรักกับเพศตรงข้ามคนแรกที่ได้เจอตอนเช้า เต้นแอโรบิกที่สนามของเหล่าป้าแม่บ้าน1 คืน ยืนร้องเพลงน้ำตาสาวน้อยหน้าหอพักหญิง มีแต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้อยังไงก็เถอะ เอาก็เอาวะ สุ่ม เฮ้ ดุนดูดไปแล้ว การลงโทษจบด้วยตามจำนวนรูป มาถ่ายรูปกันด้วยนะจ๊ะ นายยืนอยู่หลบหลังมุมแบบนี้ภารกิจมันจะจบเมื่อไหร่กันล่ะ องค์หญิงแต่งตัวแบบนี้นะ ถ้าเจอคนรู้จักเข้าต่อไปฉันจะทำหน้ายังไง แหมไม่ต้องห่วงหรอก ที่นี่น่ะมีแต่คนแปลกหน้าทั้งนั้น ใครจะรู้จักนายกัน องค์หญิง ตะคอกทำไมกัน ฉันช่วยนายทำภารกิจอยู่นะ แต่ที่นี่เองก็ดูเหมือนว่า จะไม่มีคนรู้จักจริงๆด้วยนั่นแหละ โอ้โชคดีจริงๆเลย หวัดดี เธอมาคอสเพลย์เหมือนกันงั้นเหรอ คนคนนี้ เจ้าเย่เหยียนกันเหรอ โอ้โหถ้าโดนจับได้จบกันแน่ โอ้โหคุณหนีก่อนดีกว่า นี่ทำไมนายถึงวิ่งล่ะ โอ้โหยังจะถามอีกงั้นเหรอ งั้นก่อนที่จะวิ่งก็ช่วยดูข้างหลังหน่อยสิ แหมแต่งตัวน่ารักแบบนี้ สนใจจะไปถ่ายรูปกับพี่สักรูปไหมจ๊ะ แซวบ้าอะไรของแกกันนี่มันชุดคอสเพลย์นะ แต่งตัวแบบนี้ในเน็ตนะพวกเราเห็นมาเยอะเลยละตั้งใจจะเอาไว้ขายไม่ใช่หรือไงไปกับพวกเราสิ ไอชั่วอย่ามาจับนะ โอ้คิดว่าฉันจะฟังงั้นเหรอตามฉันไปดีๆดีกว่า โอ้โห เธอบอกว่าอย่าจับไม่ได้ยินหรือไง ฉันน่ะได้ยินชัดเจนเลยล่ะ <laughs> โอ้แกนี่เป็นผู้ชายนี่หวะ ฮ่าฮ่าใส่กระโปรงเดินมาแบบนี้เห็นแล้วอยากจะอ้วก <laughs> โอ้โหมึงเองก็เอาหมัดกูไปแดกก่อนอ้วก เธอน่ะโอเคหรือเปล่า แอด เฮ้ยไม่จริงนะกูดมนมแป๊บ โอ้โหนุ่มนิ่ม ไอ้โรคจิต ขอบใจที่ช่วยไว้นะ โอ้โหไม่คิดเลยนะว่าเจ้าเย่เหยียนจะมีด้านแบบนี้กับเขาด้วยนะ แต่ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะแต่งตัวคอสเพลย์เหมือนกันด้วยนะงั้นต่อไปพวกเราเองก็มาถ่ายรูปด้วยกันนะอ๋อได้สิ งั้นจะรออะไรอยู่อีกล่ะไปหาคนถ่ายรูปกันดีกว่า หอ หนึ่งรูปสองรูปสามรูปเก้ารูปสี่รูป10รูป11รูป19รูปเอ้ยกูยิ้มไปก่อน โอ้เช้าวันจันทร์ต่อมาเอ้ยนี่นะมันเป็นวันที่แย่ที่สุดเลย ไม่ได้เรื่องเลยนะถ้าไม่มีคนช่วยนะภารกิจนี้ก็คงไม่สำเร็จด้วยซ้ำ เฮ้อ พูดมาเกิดอะไรขึ้น
I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act.